What a thrill.
เปิดตัวอย่างอย่างเป็นทางการแล้วนะครับสำหรับ Metal Gear Solid Delta Snake Eater Metal Gear ภาค Remake ที่ปล่อยตัวอย่างแรกออกมาในงาน PlayStation Showcase ในเช้าวันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคมในบ้านเรา และนี่คือเจาะลึกตัวอย่างรายละเอียดทั้งหมด และข่าวอื่นๆที่ออกมาณขณะนี้ใน Metal Gear Solid Delta Snake Eater ครับ เปิดตัวอย่างแรกมาเราจะเห็นมดครับ เออซึ่งมดก็ในตัวอย่างมันก็มีรายละเอียดค่อนข้างสูงสมจริงมาก และก็ใช่ครับมดก็คือมด จะให้ผมวิเคราะห์อะไร <laughs> ไปต่อไปต่อ เรามาลองดูจุดสังเกตตรงนี้นิดนึงครับ จุดสังเกตตรงนี้ที่กองทัพมดเดินผ่าน คุณจะเห็นรอยรองเท้าที่อยู่บนพื้นด้วยเช่นกัน ไม่ทราบว่าน่าจะเป็นรองเท้าของใครกันนะ เป็นรองเท้าของศัตรูหรือว่ารองเท้าของทหารโซเวียตหรือเปล่า อ่ะไปต่อครับ และในฉากนี้เราจะเห็นว่ามีซากกบที่นอนตายอยู่ ทันใดนั้นจะมีนกแก้วตัวหนึ่งบินมาโฉบกบที่กำลังนอนขึ้นอืดอยู่ตรงนั้น จุดนี้มีจุดสังเกตสำคัญมากที่สุดในตัวอย่างนี้ เพราะนกแก้วตัวนี้ไม่ใช่นกแก้วปกติทั่วไป เพราะนี่อาจจะเป็นนกแก้วของหนึ่งในสมาชิกหน่วยจงอางพิฆาต หรือ Cobra Unit นาม The End สไนเปอร์ชราที่เป็นดั่งสัญลักษณ์แห่งจุดจบทั้งปวงครับ จุดนี้ถ้ามองดีๆมีจุดสำคัญมากๆครับ เพราะท้องฟ้าตรงนั้นไกลๆมีกองทัพเฮลิคอปเตอร์ที่กำลังขนอะไรบางอย่างผ่านสลิงอยู่ ใช่ครับ นั่นคือเชโกฮอตรถถังยิงหัวรบนิวเคลียร์ที่เป็นบอสหลักในภาคนี้ หลังจากที่ได้กบมาอย่างสมใจเจ้านกแก้วตัวนี้ก็ได้บินทะลุรั้วลวดหนาม อันเป็นอีกหนึ่งปราการที่เคยปรากฏอยู่ในเกมภาคต้นฉบับเช่นกันครับ ถัดมาเราจะเห็นการล่ากันเป็นทอดๆของสัตว์ต่างๆที่อยู่ในป่า ไม่แน่ว่าในเกมนี้ตัวเต็ม เราอาจจะได้เห็นวัฏจักรต่างๆของสัตว์ในป่าที่ล่ากันเป็นทอดๆและอาศัยอยู่อย่างเป็นธรรมชาติมากขึ้น ในเกมเกมนี้ก็เป็นได้ครับ และลึกเข้าไปในป่าภายในนั้น ปรากฏอสรพิษหนุ่ม Naked Snake ชายที่เป็นดั่งสายลับฝีมือดีที่สุดในประวัติศาสตร์โลก เขามาพร้อมกับลายพรางบนหน้า ซึ่งคาดว่าน่าจะเป็นลายสปลิตเตอร์ที่เคยปรากฏอยู่ในเกมเกมนี้ตั้งแต่ภาคต้นฉบับครับ ในส่วนของผ้าคาดหัวก็เป็นอีกหมุดหมายหนึ่งที่เป็นดั่งการบอกถึงไทม์ไลน์ของภารกิจที่ปรากฏอยู่ในตัวอย่างนี้ เพราะผ้าคาดหน้าผากของ Naked Snake แท้จริงแล้วเป็นของ The Boss อาจารย์ของเขาที่แปรพักไปอยู่กับฝ่ายโซเวียตในขณะนั้น เขาฉวยผ้าคาดนี้ได้ขณะต่อสู้กับ The Boss และล่วงหล่นลงไปในสายน้ำอันเชี่ยวกรรในภารกิจ Virtuous Mission ซึ่งเป็นภารกิจก่อนหน้าภารกิจ Operation Snake Eater นี้ ดังนั้นถ้า Snake คาดผ้าโพกหัวแบบนี้ แสดงว่าในตัวอย่างนี้ผนวกกับเชโกฮอร์ดที่เพิ่งบินผ่านไป คาดว่านี่น่าจะเป็นเหตุการณ์หลังจากที่ Snake ตกจากสะพานลงมาในน้ำในภารกิจ Virtuous Mission ก็เป็นไปได้ครับ แต่ก็นะผมก็ไม่ได้อยากฟันธงมาก เพราะว่านี่อาจจะเป็นการยำตัวอย่างให้เราได้ชมเฉยๆก็ได้ครับ มันก็เนาะผมผมผมเบียวเองครับ ผมขอโทษ ผมเบียวเยอะไป หลังจากนั้นกล้องก็ได้ฉายขึ้นไปบนท้องฟ้า ปรากฏแสงรูปสามเหลี่ยมที่ลอดผ่านลงมา และได้กลายเป็นสัญลักษณ์เดลต้า ณ จุดนี้ได้มีการยืนยันจากผู้พัฒนาแล้วว่าเดลต้าคือสัญลักษณ์ทางคณิตศาสตร์ที่ใช้เป็นตัวแทนการเปลี่ยนไปของตัวแปรที่เราสังเกต การใช้เดลต้าทางทีมงานได้บอกกับแฟนๆว่านี่คือสัญลักษณ์แห่งการรีเมค เดลต้าแปลว่าการเปลี่ยนแปลง หรือทำให้แตกต่างจากเดิม โดยที่จะไม่เปลี่ยนโครงสร้างเดิมของตัวเกมครับ หลังจากนั้นสัญลักษณ์เดลต้าจะกระจายออกไป ถ้าคุณสังเกตดีๆ คุณจะพบเข้ากับกลีบดอกไม้สีแดง ซึ่งแท้จริงแล้วนี่คือดอกไม้ที่มีความสำคัญกับตัวเกมนี้มาก โดยกลีบดอกไม้กลีบนี้คือดอกโอโออามานะ ดอกไม้สีขาวที่เป็นตัวแทนของความบริสุทธิ์ และความขาวสะอาด ปรากฏในช่วงท้ายของการต่อสู้ระหว่าง Naked Snake และ The Boss ที่ The Rokovoch Berek ดอกไม้นี้อาจจะเป็นตัวแทนของความบริสุทธิ์ของ The Boss ที่มีต่อประเทศแม่ของเธอ หรืออาจจะเป็นตัวแทนของความบริสุทธิ์ของชายคนหนึ่งที่ไม่เคยรู้เลยว่า ภารกิจที่เขาทำตรงหน้ากำลังจะกลายเป็นจุดเปลี่ยนในชีวิต ครั้งที่เขาได้ตัดสินใจลั่นไกลลงไปทำให้ดอกไม้อันบริสุทธิ์ที่อยู่ตรงหน้ากลายเป็นดอกไม้ที่แปดเปื้อนความทุกข์ระทมในใจเขาตลอดไป ไตเติลเกมนี้ขึ้น Metal Gear Solid Delta Snake Eater สิ้นความสงสัยและข่าวลือทุกสำนัก และนั่นคือจุดเริ่มต้นของการกลับมาของตำนานที่เคยสิ้นลมหายใจไปแล้วนั่นเองครับ หลังจากนั้นผมได้ตามไปชมกับเว็บไซต์ของโคนามิ ปรากฏว่าในเว็บไซต์ได้มีการเพิ่มรายละเอียดเพิ่มเติม ทั้งรูปภาพและคำบรรยาย ดังนั้นเรามาเจาะกันที่รูปภาพกันทีละรูปกันดีกว่าครับ ภาพแรกเป็นภาพ Naked Snake และยืนยันแล้วว่าเกมนี้จะลงให้กับคอนโซลเจนปัจจุบันทั้ง PlayStation ไฟว์ Xbox Series X และ S และบน Steam ครับ ภาพต่อมาที่น่าสนใจคือภาพของทหารโซเวียตครับ ณ จุดนี้อาจจะไม่ต้องเดากันมาก เพราะน่าจะเป็นช่วงต้นๆของ Virtuous Mission ในป่า Dremuchij ทางเหนือของโซเวียตมันอ่านว่าอะไรนะไหนดูคำอ่านจริงๆสิ
Дремучий шнорт.
ส่วนภาพนี้ก็เช่นเดียวกันครับ เป็นสะพานที่อยู่ในตำแหน่งถัดจาก
Дремучий шнорт.
หรือตำแหน่ง
Долиноводно.
โดยในแถบนั้น Snake สามารถยิงรังแตนให้ตกและต่อยทหารโซเวียตแถวนั้นได้ครับ ส่วนภาพต่อมาคือตะโขงครับ ตะโขงสามารถถูกจับมาเป็นอาหารของลุงสเนกได้ในเกมนี้ ภาพจินตนาการของผมคิดไม่ออกเลยว่าเราจะจัดการกับศพตะโขงยังไง หรือจะมีแอนิเมชันในการแล่เนื้อหรือเปล่าก็ต้องเออคอยติดตามดูกันนะครับ ส่วนภาพนี้ถ้าสังเกตกันดีๆ เราจะเห็นกระเป๋าครับ กระเป๋าของเราเองที่ถูกเกี่ยวอยู่บนต้นไม้ หลังจากที่เราทำการกระโดด Halo Jump ลงมานั่นเอง ซึ่งเราต้องปีนต้นไม้ขึ้นไปหยิบลงมา เพราะในนั้นมีอุปกรณ์ยังชีพของเราทุกชิ้นอยู่ครับ และในจุดนี้ถ้าดูดีๆ เราจะพบเข้ากับ ใช่ครับ นั่นคือกบ กบหน้าตาคุ้นๆไหมครับ ถ้ายังไม่คุ้น ผมขอย้อนกลับไปดูส่วนนี้ของตัวอย่างอีกนิดหน่อย นั่นแหละครับ มันคือเคโลตัน กบตัวสีเขียวที่เราเคยเจอกับเขาแล้วในภาคต้นฉบับนั่นเองครับ เราสามารถยิงเขาได้ และเขาจะร้องแงบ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 และภาพสุดท้ายนี่คือภาพที่เราคุ้นเคยกันดี เพราะนี่คือโรงงานร้าง ที่เป็นดั่งตำแหน่งซ่อนตัวของดรโซโคลอฟ นักวิทยาศาสตร์ที่เราจะต้องมาช่วยเหลือในภารกิจ Virtuous Mission ในครั้งนี้นั่นเองครับ พอเลื่อนลงมาแล้วก็จะเห็นว่าในเว็บไซต์ก็จะมีรายละเอียดนิดๆหน่อยๆของเกมเกมนี้ โดยผมจะแปลคร่าวๆให้ฟังดังนี้ครับ หวนคืนสู่โลกแห่งการจารกรรมลอบเร้นทางยุทธวิธี นี่คือการรีเมค Metal Gear Solid ทรี Snake Eater ในปี สองพันสี่ โดยมีเนื้อเรื่องและโลกในเกมที่เหมือนกันกับต้นฉบับ แต่ถูกเปลี่ยนโฉมใหม่ให้สวยงามสมจริงกว่าเดิม โดยกราฟิกยุคปัจจุบัน และเสียงระบบสามมิติ นี่จึงทำให้ป่าที่คุณเคยย่างกรายเข้าไป สมจริงมากขึ้น พร้อมหรือยังกับการลอบเร้นทางยุทธวิธีและความมันในเกมเกมนี้ครับ ยังไม่พอนะครับ ยังมีส่วนของจดหมายจากทีมงานอีกเช่นกัน โดยผมจะแปลให้ฟังคร่าวๆดังนี้ครับ เราขอขอบคุณจากเบื้องลึกของหัวใจ และขอบคุณที่สนับสนุนเรามาตลอด ในช่วงเร็วๆนี้ เราทีมงานได้ทำการร่วมมือกัน เพื่อสร้างสภาพแวดล้อม และเพื่อให้คุณสนุกกับการเล่นเกมเกมนี้ ในเครื่องยุคปัจจุบัน เราได้ทำการรีเมค Metal Gear Solid ทรี Snake Eater หนึ่งในเกมที่มีแฟนๆ รักมากที่สุดในซีรีส์ และจะปูถึงเรื่องราวจุดเริ่มต้น ของยอดจารชนคนอสรพิษในชื่อ Metal Gear Solid Delta Snake Eater และอยากจะให้มันเป็นเกมภาครีเมคที่ซื่อตรงกับต้นฉบับมากที่สุด ทั้งเนื้อเรื่องและการออกแบบ ในขณะเดียวกันเราจะพยายามเพิ่มการพัฒนา gameplay ให้ทันสมัยและมีกราฟิกที่น่าทึ่งไปด้วย โดยในส่วนสุดท้ายเรายังได้เปิดตัว Metal Gear Solid Master Collection หรือการ port เกมทุกภาคหลักในอดีต มาให้คุณเล่นในเครื่องคอนโซลยุคปัจจุบัน เพื่อฉลองครบรอบ สามสิบห้า ปี Metal Gear Solid Series อีกด้วย หวังว่าทุกท่านจะสนุกกับ Metal Gear Solid Series บนเครื่องเล่นของคุณกันนะครับ โดย Metal Gear Solid Master Collection จะวางจำหน่ายในปีนี้ในช่วงเดือนกันยายน ถึงธันวาคมครับ โดยช่วงแรกจะจำหน่ายเกม Metal Gear Solid ภาค หนึ่งถึงสาม ก่อน และหลังจากนั้นจะตามมาในไม่ช้าครับ และนั่นก็คือทั้งหมดของการเจาะลึกตัวอย่างใหม่และข่าวคราวล่าสุดของ Metal Gear Solid เป็นยังไงกันบ้างครับ พวกคุณตื่นเต้นกันมากไหมครับ มาคอมเมนต์กันไว้ที่ด้านล่างได้ ผมจะตามไปอ่านแน่นอนครับ สุดท้ายนี้ผมก็ต้องขอฝากทางช่อง Yarkdoonung X Yarklengame ทั้งบน YouTube และ Facebook เอาไว้ด้วย สัญญาว่าจะผลิตคอนเทนต์ดีๆ ออกมาให้ทุกคนอยู่เรื่อยๆ แน่นอนครับ และตอนนี้ทางช่องก็มี Super Thanks แล้ว ถ้าคุณอยากจะสนับสนุนทางช่อง ก็สามารถส่งกำลังใจมาทางนี้ได้ ผมก็จะขอขอบคุณเป็นอย่างยิ่ง สำหรับวันนี้ผมคงต้องขอตัวลาไปก่อน ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ